สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างบ้านแปลงเมืองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ทางรายการของเราจึงได้นำประมวลสกู๊ปต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในปีนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ติดตามได้ในช่วงเปิดบ้านงานเมืองค่ะ
เอาละครับ ช่วงเปิดบ้านงานเมือง วันนี้เรามารู้เรื่องราวเกี่ยวกับการแจ้งย้ายกันครับ เริ่มจากการแจ้งย้ายที่อยู่ การย้ายออก การย้ายเข้า การรับแจ้งย้ายเข้า คุณจะต้องเตรียมเอกสารและหลักฐานตามนี้ครับ มาถึงเรื่องต่อไปครับสำหรับคนที่อยู่ไกล อยู่ต่างจังหวัดอาจไม่สะดวกในการกลับมาเพื่อทำเรื่องต้องเดินทาง ก็สามารถที่จะแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทางได้ครับ การแจ้งย้ายปลายทาง หมายถึงผู้ที่ย้ายที่อยู่สามารถไปแจ้งย้ายออกและย้ายเข้าณสำนักทะเบียนแห่งท้องที่ที่อยู่ใหม่ โดยไม่ต้องเดินทางกลับไปแจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านเดิม ทั้งนี้ผู้ย้ายที่อยู่ควรเป็นผู้แจ้งด้วยตนเอง เมื่อต้องการแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทาง ก็ควรเตรียมเอกสารต่างๆ ดังนี้ครับ หลักฐานของผู้แจ้ง หนึ่ง สำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านที่รับย้ายเข้า สอง สำเนาทะเบียนบ้านที่ผู้แจ้งย้ายที่อยู่ มีชื่อและรายการบุคคลในปัจจุบัน สาม บัตรประจำตัวประชาชนผู้แจ้ง สี่ บัตรประจำตัวประชาชนเจ้าบ้านที่รับย้ายเข้าปลายทาง ขั้นตอนการติดต่อ หนึ่ง ยื่นหลักฐานต่อนายทะเบียนท้องที่ที่จะย้ายเข้า สอง นายทะเบียนตรวจสอบหลักฐานและลงรายการในใบแจ้งการย้ายที่อยู่ โดยให้ผู้แจ้งลงลายมือชื่อในช่องผู้แจ้งย้ายออก และช่องผู้แจ้งย้ายเข้า ช่องเจ้าบ้านให้เขียนชื่อสกุลตัวบรรจงไว้ สาม ประทับตาคำว่าแจ้งย้ายปลายทางให้ สี่ จ่ายค่าธรรมเนียม สิบ บาท ระยะเวลาดำเนินการ กรณีที่สำนักทะเบียนปลายทางและต้นทางเป็นสำนักทะเบียนออนไลน์ จะดำเนินการเสร็จภายใน สิบห้า นาที กรณีที่สำนักทะเบียนปลายทางหรือต้นทาง สำนักทะเบียนใดทะเบียนหนึ่ง ไม่เป็นสำนักทะเบียนออนไลน์ ใช้เวลาดำเนินการประมาณ สิบห้า วันทำการขึ้นไป ข้อแนะนำสำหรับการแจ้งย้าย กรณีสำนักทะเบียนใดไม่เป็นออนไลน์ ให้เจ้าตัวประสงค์จะย้ายออก ติดต่อเจ้าบ้านที่ตนมีชื่อและรายการบุคคลในปัจจุบัน ให้ย้ายออกตามปกติ และส่งใบย้ายที่อยู่ให้ทางไปรษณีย์ลงทะเบียน เมื่อได้รับแล้ว ก็นำใบแจ้งการย้ายที่อยู่มาย้ายเข้า ณ สำนักทะเบียนที่ตนประสงค์จะย้ายเข้า บุคคลที่มีชื่อและรายการบุคคลในทะเบียนบ้านกลาง จะแจ้งย้ายปลายทางไม่ได้ ต้องติดต่อแจ้งย้ายออกด้วยตนเอง ณ สำนักทะเบียนที่ตนมีชื่อในทะเบียนบ้านกลาง กรณีใบแจ้งการย้ายที่อยู่เกิดการสูญหายหรือชำรุดในสาระสำคัญ ไม่ว่าจะตอนใดตอนหนึ่ง หรือทั้งหมดก่อนที่จะนำไปแจ้งย้ายเข้า ให้กลับมายังสำนักทะเบียนที่ออกใบการแจ้งย้ายที่อยู่ให้ เพื่อให้นายทะเบียนออกใบแทนใบแจ้งการย้ายที่อยู่ให้ใหม่ อย่าลืมนะครับ เมื่อต้องติดต่อราชการ ควรเตรียมหลักฐานเอกสารต่างๆให้ครบ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาครับ วันนี้เรามารู้จักเรื่องราว การขอหมายเลขประจำบ้าน หรือขอเลขที่บ้านนั่นเอง ส่วนวิธีการมีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร ติดตามชมกันได้ในช่วงเปิดบ้านงานเมืองครับ เมื่อคุณผู้ชมสร้างบ้านและอยากจะขอเลขที่บ้าน ให้แจ้งต่อนายทะเบียนภายในระยะเวลา สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่บ้านก่อสร้างเสร็จ โดยเตรียมหลักฐานดังนี้ครับ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนผู้แจ้ง สอง สำเนาทะเบียนบ้านผู้ขอหมายเลขหรือผู้แจ้ง สาม ใบอนุญาตก่อสร้างถ้ามี สี่ หนังสือยินยอมจากเจ้าของที่ดินถ้ามี พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและหลักฐานแสดงว่าเป็นเจ้าของที่ดิน ห้า บัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ในฐานะผู้มอบหมายให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทน หากเป็นนิติบุคคลจะต้องมีหนังสือรับรองบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนด้วย หก แบบแปลนการก่อสร้างถ้ามี พร้อมหนังสือรายงานการตรวจสอบสภาพบ้านว่าได้ปลูกสร้างเสร็จจากกองช่าง ผทเก้า เจ็ด เอกสารขอหมายเลขประจำบ้าน ติดต่อขอได้จากเจ้าหน้าที่ที่เทศบาล เมื่อเตรียมหลักฐานเอกสารครบถ้วน ก็ให้ยื่นหลักฐานต่อนายทะเบียนท้องที่ ที่จะขอหมายเลขประจำบ้าน ซึ่งเมื่อนายทะเบียนตรวจสอบหลักฐานและลงรายการในการขอหมายเลขประจำบ้าน โดยให้ผู้ขอลงลายมือชื่อในคำขอ พร้อมเอกสารทั้งหมด จากนั้นนายทะเบียนจะให้ใบนัดตรวจสภาพบ้าน เป็นอันเสร็จขั้นตอนครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีทุกครั้ง เตรียมหลักฐานเอกสารให้ครบ เพื่อความสะดวกรวดเร็วกว่า ไม่ต้องเสียเวลาครับ ช่วงเปิดบ้านงานเมือง วันนี้เราจะพาคุณเยี่ยมชมห้องสมุดประชาชนของเทศบาลนครอุดรธานีกันครับ ห้องสมุดประชาชนเทศบาลนครอุดรธานี เป็นห้องสมุดที่จัดดำเนินการเพื่อให้บริการแก่ประชาชนโดยไม่จำกัดเพศ วัย ระดับความรู้ และเชื้อชาติ ศาสนา ถือว่าเป็นการศึกษาต่อเนื่องของประชาชน ช่วยพัฒนาคุณภาพของประชาชน ยกระดับชีวิตและสติปัญญา บริการของห้องสมุดประชาชน เทศบาลนครอุดรธานีได้แก่ บริการการอ่าน ห้องสมุด เปิดให้ประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ ได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้จากทรัพยากรสารนิเทศ มีพื้นที่บริการอ่านสิ่งพิมพ์ต่างๆได้ ภายในห้องสมุด ซึ่งได้จัดสถานที่ให้กับประชาชนได้นั่งอ่านกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสอง ของอาคารห้องสมุด บริการสืบค้นข้อมูลด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ภายในห้องสมุดประชาชน บริเวณชั้นหนึ่งและชั้นสอง จะมีจุดตั้งคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้ใช้ได้สืบค้นข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศของห้องสมุด โดยจะมีคู่มือแนะนำการสืบค้นที่เข้าใจง่าย ซึ่งจะทำให้ผู้ค้นหาได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลด้วยตนเอง บริการยืม คืน ทรัพยากรสารสนเทศของห้องสมุด ห้องสมุดเทศบาลนครอุดรธานี คำนึงถึงความสะดวกของสมาชิกในการรับบริการที่มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน จึงได้นำโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ ซึ่งเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บริหารจัดการงานห้องสมุดมีระบบการยืม คืนที่ทันสมัย โดยผู้ใช้มีความประสงค์จะยืม ทรัพยากรสารสนเทศของห้องสมุด จะต้องสมัครเป็นสมาชิกของห้องสมุดเสียก่อน เมื่อสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุดแล้ว ก็จะสามารถยืมหนังสือได้ โดยใช้ลายนิ้วมือของสมาชิกผู้ยืม และจากบัตรประจำตัวของสมาชิก บริการตอบคำถามและช่วยการค้นคว้า เป็นบริการที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ในการใช้บริการต่างๆ ให้บริการแก่ผู้ใช้บริการที่ไม่สามารถค้นคำตอบบางอย่าง เกี่ยวกับการใช้หนังสือบางประเภทได้ด้วยตนเอง เช่น การใช้สารานุกรม การค้นหาความรู้บางเรื่องที่หาไม่พบในฐานข้อมูลห้องสมุด ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับห้องสมุด ซึ่งผู้ใช้สามารถติดต่อขอรับบริการได้ที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่บริเวณชั้นสองของอาคารห้องสมุด
ในช่วงแปลงบ้านแปลงเมืองในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้รวบรวมประเด็นที่สำคัญสำคัญ และโครงการต่างๆ ที่ท่านนายกได้เคยพูดในปีนี้นะคะ จะมีเรื่องราวใดนั้นติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้เรายังมาพูดถึงเรื่องการศึกษาเหมือนเดิมครับเพราะว่าแหล่งเรียนรู้ของเทศบาลนั้นค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเหลือเกินนะครับเรามีโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลทั้งหมดนะครับสิบโรงเรียนด้วยกันนะครับมีเด็กที่อยู่ในสังกัดของเทศบาลกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย คนนะครับทั้งเด็กๆตั้งแต่ก่อนวัยเรียนนะครับจนถึงมัธยมปลายนะครับแล้วก็เด็กๆแต่ละคนก็มีทักษะนะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะค้นคว้านะครับหาสิ่งที่ต้องการในการเรียนรู้ใหม่ๆจากเทศบาลนครอุดรธานีต้องยอมรับเขาว่าสำหรับเมืองใหญ่ขนาดนี้นะครับในเรื่องของการที่จะหาแหล่งเรียนรู้ ที่อยู่นอกนะครับนอกนอกการเรียนนะครับหรือว่าแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆนะครับของจังหวัดอุดรธานีนั้นก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ ผู้ใหญ่ทุกคนจำเป็นที่ต้องสนับสนุนนะครับเพื่อให้เด็กๆทุกคนนะครับได้มีโอกาสในการที่จะมีช่องทางในการแสวงหาความรู้ต่างๆความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วก็ในเรื่องราวอื่นๆนะครับที่ที่ที่สนใจนะครับ อย่างเช่นของเทศบาลนครอุดรธานีนะครับนอกจากที่เรา ได้เคยพูดถึงในเรื่องของดาราศาสตร์แล้วนะครับหรือว่าท้องฟ้าจำลองเรายังมาพูดถึงห้องสมุดประชาชนของเทศบาลนครอุดรธานีหลายคนอาจจะรู้จักหลายคนอาจจะเคยนะครับที่มาใช้บริการของเทศบาลบ้างนะครับแต่ว่าในวันนี้เราก็คงจะมาพูดถึงนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวนะครับในสิ่งที่ทางเทศบาลเราพัฒนามาโดยตลอด สำหรับห้องสมุดประชาชนนะครับได้ก่อตั้งมาระยะหนึ่งแล้วนะครับอาจจะบอกว่าประมาณสักเกือบ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าเรายังคงนะครับในเรื่องของพื้นฐานที่เป็นเรื่องของสิ่งใหม่ๆหนังสือใหม่ๆแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆหรือหรืออื่นๆนะครับที่ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์นะครับจากจากการก่อสร้างห้องสมุดของเทศบาลให้เกิดความคุ้มค่าผมต้องเรียนแค่ว่าพื้นที่ของห้องสมุด ของเทศบาลนครอุดรธานีนั้นตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีหรือถนนอุดรดุษฎี อาจจะเห็นพอตรงเข้ามาครับ สายนอกออกนอกเมืองนะครับด้านซ้ายมือก็จะเห็นอาคารเด่นชัดนะครับอยู่ด้านหน้าเข้ามาก็สะดวกจอดรถก็สบายนะครับเข้ามาข้างในก็แอร์ก็เย็นนะครับอันนี้คือคือคอนเซปต์ที่เราอยากให้ทุกคนสามารถเข้าถึงกับสิ่งที่เป็นบริการนะครับแล้วก็สะดวกแล้วก็สบายนะครับให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เรามาพูดเรื่องของสิ่งแวดล้อมเหมือนเช่นเดียวกันนะครับเราคงได้พูดถึงเรื่องของการจัดการขยะไปแล้วนะครับวันนี้เราต้องนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งครับที่เกี่ยวข้องกับเราเพราะว่าทุกๆคนนะครับจำเป็นที่ต้องใช้น้ำนะครับเราพูดถึงเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียรวมของเมืองของเทศบาลนครอุดรธานีครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการที่เราใช้น้ำในแต่ละวันนั้นนะครับ แล้วเวลาการปล่อยน้ำทิ้งล่ะนะครับเรามีการคิดหลักเกณฑ์อย่างไรหรือว่าน้ำที่เกิดจากการที่ใช้ไปแล้วนั้นที่เรียกว่าน้ำเสียหรือว่าน้ำใช้แล้วนั้นเทศบาลเอาไปบำบัดอย่างไรหรือว่าจะปล่อยลงที่ลำห้วยนะครับหรือว่าปล่อยให้ตาม ถ้าเกิดบอกว่าตามยถากรรมของน้ำไปก็ก็ก็คงจะพูดอย่างนั้นได้แต่ว่า ปัจจุบันนี้เรามีระบบ ระบบที่เรียกนั้นก็คือระบบบำบัดน้ำเสียรวมของเมืองซึ่งทางเทศบาลนครอุดรธานีเราได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับจนถึงปัจจุบันเราก็มีการเริ่มดำเนินการในการใช้นะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนั้นเราต้องให้ความสนสนใจและให้ความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ใกล้หรือว่าไกลไปนะครับกับพี่น้องประชาชนเพราะว่าพอเราปล่อยน้ำไปเราก็รู้สึกว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับเรื่องต่างๆเกี่ยวข้องกันหมดแล้วก็มีความสัมพันธ์กันทั้งระบบในระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องใกล้ตัวจนถึงระบบของเมืองระบบของประเทศแล้วก็ระบบของโลกด้วย มีผลกระทบกันทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางเทศบาลเราได้ดำเนินการวางแผนอย่างเป็นกรอบอย่างเป็นระเบียบแบบแผนไปนั่นคือการวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะจัดการระบบสิ่งแวดล้อมในอนาคตต่อไปเทศบาลนครอุดรธานีอย่างที่ผมได้กราบเรียนให้กับทุกท่านรับทราบครับว่าเรามีการก่อสร้างไปสร้างเสร็จแล้วในระยะของพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจของเมือง สิบเอ็ด ถนนนะครับที่เป็นถนนสายหลักไม่ว่าจะเป็นโพสีอุดรดุษฎีถนนทหารนะครับถนนประจักษ์นะครับถนนพานพร้าวหรือถนนอื่นๆที่อยู่ในโซนของเศรษฐกิจของเมืองเราได้วางระบบจัดการน้ำเสียไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ดำเนินการในการที่จะจัดการบำบัดนะครับที่เขตพื้นที่ของเทศบาลที่บ้านหนองบุในเขต ตำบลสามพร้าวนะครับซึ่งมีพื้นที่กว่า สองร้อย ไร่นะครับในการจัดการโดยระบบแบบผึ่งซึ่งเป็นระบบที่ประหยัดที่สุดมีการวางท่อระบบครับไปที่จุดนะครับในการที่จะผลักดันหรือใช้เครื่องสูบน้ำผลักดันไปเพราะว่าจากระยะทางนะครับจากเทศบาลนครอุดรธานีถึงบริเวณบ่อในการบำบัดนั้นนะครับมีระยะทางกว่า เจ็ด กิโลเมตร วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการศึกษาและก็การเรียนรู้นะครับซึ่งถือว่าการเรียนรู้นั้นประกอบด้วยทั้งในระบบและก็นอกระบบตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนอกระบบด้วยกันนั่นก็คือ สถานที่แห่งนี้ก็คือท้องฟ้าจำลองของเทศบาลนครอุดรธานีหลายคนอาจจะทราบหรือว่าหลายท่านก็อาจจะเคยมาแล้วแต่ว่าก็คงยังไม่ทราบครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรผมกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของ ท้องฟ้าจำลองของเทศบาลนครอุดรธานีนั้นนะครับตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนมัธยมเทศบาลหกนครอุดรธานีบริเวณถนนอุดรดุษฎีนั่นเองนะครับ หลายคนก็อาจจะ ไม่เห็นตัวอาคารเนื่องจากว่าขยับเข้ามาข้างในอีกนิดนึงแต่ว่าในจุดตรงนี้เองนะครับจะเป็นศูนย์เรียนรู้ทั้งหมดนะครับที่อยากให้ประชาชนแล้วก็นักศึกษานักเรียนทั่วไปนะครับได้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าในอนาคตต่อไปนั้นนะครับเราจะมีศูนย์เรียนรู้นะครับด้านวิทยาศาสตร์ศูนย์เรียนรู้เรื่องท้องฟ้าจำลองแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีที่เราพยายามที่จะให้ความสำคัญด้านการศึกษาให้การเรียนรู้ให้กับเด็กแล้วก็ประชาชนเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างที่ทุกคนครับก็คงจะได้ยิน คำคำหนึ่งครับบอกว่าการศึกษาสร้างคนคนสร้างชาติสิ่งนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาปลูกฝังให้เด็กให้รู้จักในการค้นคว้าแล้วก็ติดตามนะครับในเรื่องที่ดีๆที่ทางเทศบาลเองได้ใช้งบประมาณจากพี่น้องประชาชนครับจากเงินภาษีบ้างนะครับจากเงินอุดหนุนของรัฐบาลบ้างแล้วก็เรามาปรับปรุงโครงการกัน อาคารท้องฟ้าจำลองนี้ครับ ประกอบด้วยนะครับในส่วนของเงินงบประมาณในอุดหนุนนะครับของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในการก่อสร้างอาคารแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือในการจัดในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของระบบต่างๆนะครับเรื่องของ การการจัดนะครับรูปแบบต่างๆนั้นก็ใช้งบประมาณของเทศบาลอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งทั้งสองนะครับของโครงการนี้นะครับได้ประกอบกันเป็นอาคารท้องฟ้าจำลองซึ่งได้ก่อสร้างมาประมาณสัก ประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับก่อนหน้านั้นครับหลายคนก็ยังไม่ทราบแต่ปัจจุบันนี้ครับมีทั้งประชาชนทั่วไปนะครับที่ติดตามมาแล้วก็ให้ความสนใจจากการประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนะครับรวมทั้งในเรื่องของหน่วยงานราชการต่างๆนะครับที่ได้ทำหนังสือส่งมาขอเข้ามาชม
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะดาด้าก็ได้นำประมวลกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในปี ห้าห้า นะคะมาฝากคุณผู้ชมค่ะจะเป็นยังไงนั้นนะคะติดตามได้ในช่วงงานบ้านงานเมืองค่ะ
นายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมโรงเรียนมัธยมเทศบาล หก ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ ได้มีโอกาสมาไหว้คุณพ่อพร้อมพี่ชายครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครอุดรธานีนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้ไหว้คุณพ่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันพ่อแห่งชาติในปีนี้ครับ
แล้วคุณพ่อ ยังไงครับในคุณพ่อดีเด่น
ก็ เลี้ยงแบบเออ ก็เลี้ยงแบบธรรมธรรมดานะครับไม่มีอะไรพิเศษ ก็ก็มีแต่ปลูกฝังให้เขาขยันเล่าเรียนพอดี พ่อเขากำพร้าแม่มาหลายปี แต่เขาก็เป็นเด็กดีกันทุกคนนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณพ่อได้รับตำแหน่งพ่อดีเด่น
ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ประจำกองทะเบียนราษฎร์ของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ห้าสิบห้าในวันนี้ และเนื่องด้วยปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วยเพราะว่าตัวคุณพ่อเองเกิดวันที่ห้าธันวาคมค่ะ
ทรงมีพระชนมายุพรรษาครบแปดสิบห้าพรรษา
ก็เลย
ในวันที่ ห้าธันวาคม
คัดเลือกจาก เราพนักงานทั้งหมดใน
ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
กองทะเบียนราษฎร์ของเราก็เลย เล็งเห็นแล้วว่าคุณพ่อเป็นคนมีความ
ปวงชนชาวไทยต่างน้อมรำลึกถึงพระบารมี
ความ ขยันอดทนในการ
และความร่วมใจ
ส่งเสียลูกก็คือ
ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ลำบากอะค่ะคุณพ่อลำบากมามากก็คือ
และความสามัคคีปรองดอง
คุณพ่อส่งลูกเรียนหนังสือแล้วก็จนให้ลูกได้
รวมทั้งมีการจัดกิจกรรม
งานที่ดีอะค่ะ
วันพ่อในวันนี้
ได้ทำงานที่ดีในเทศบาลนครอุดรธานีก็เลยอยากจะให้เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่งให้กับคุณพ่อค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่ง ที่จะแสดงสื่อถึงความรัก ความผูกพัน ของพ่อกับลูก
แล้วคุณพ่อเลี้ยงลูกไงครับวิธีวิธีการเลี้ยงลูกยังไงครับ
และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ครอบครัวมีความอบอุ่น และมีความสุขในวันนี้
ก็เลี้ยงลูกด้วย
ผมต้องขอชื่นชม
สั่งสอนลูกให้ด้วยดี และเป็นตัวของเขาเองด้วยที่เขา
สำหรับ คุณพ่อดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำนวน
ได้ทำตัวของเขาเองและเขาขยันเรียนเขาถึงได้มีหน้าที่การงานทุกวันนี้
หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดคน
และตัวของเราก็คอยส่งเสริมเขาอยู่
ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านนั้น
ข้างหลังและสนับสนุนทุกอย่าง
เป็นครูชั้นดียอดบุคคล
ที่เป็นกิจกรรมของลูกและลูกจะทำอะไรเราก็คอยส่งเสริมสิ่งที่ดีๆแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ไม่ดีเราก็ควรอบรมสั่งสอนลูกบอกว่าอย่าไปทำ
ที่ควรค่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ในนามของเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งเราได้จัดกิจกรรม
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำและวันนี้ลูกก็ทำให้เราได้ดีครับผม
ในวันพ่อ ในทุกๆปีที่ผ่านมา จะเห็นครับได้ว่า
ช่วงงานบ้านงานเมืองวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมกิจกรรมของอสมกันครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล หก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา กลุ่มงานสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนได้จัดกิจกรรมฟื้นฟูความรู้อสมกันครับ โดยมีกิจกรรมบรรยายวิชาการจากนายแพทย์สาธารณสุขและนายแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมซึ่งก็มีสมาชิกอสมเข้าร่วมประชุมถึง เก้าร้อยห้าสิบสอง คน หัวข้อการบรรยายก็คงจะไม่พ้นเรื่องโรคคอตีบ เนื่องจากมีการแพร่ระบาดเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีในช่วงนี้ และการบรรยายเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และแนวทางป้องกันภาวะแทรกซ้อน รวมไปถึงการให้ความรู้ในการเขียนรายงานที่ถูกต้อง หลังจากจบการประชุมที่ให้ความรู้ทางวิชาการแล้ว เจ้าหน้าที่อสมที่เข้าร่วมประชุมกันทุกท่าน ก็ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบกันทุกคน งานนี้ก็ต้องถือว่าอสมถือเป็นกองทัพหน้าในการสร้างอนาคตชุมชนจังหวัดและประเทศไทยซึ่งก็มีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้ด้านสาธารณสุขทั้งช่วงเวลาปกติและช่วงวิกฤตของโรคภัยและภัยพิบัติทางธรรมชาติเพราะฉะนั้นอสมจำเป็นต้องมีความรู้มีทักษะและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทุกๆท่านด้วยใจคารวะมาณที่นี้ด้วยครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะ ทางรายการของเราก็ได้รวบรวมคำถามที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ไปชมกันได้ในช่วงถามตอบชาวเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาถามทางเทศบาลว่า การเสียภาษีป้ายต้องดำเนินการอย่างไร และผู้เสียภาษีป้ายต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ภาษีป้ายก็คือภาษีที่จัดเก็บจากป้ายที่แสดงชื่อยี่ห้อหรือเครื่องหมาย เพื่อประกอบการค้าหรือว่าเป็นการโฆษณาทางการค้า นะคะ ผู้มีหน้าที่เสียภาษีป้ายก็คือเจ้าของป้ายหรือผู้ครอบครองป้ายนะคะ หลักฐานที่นำมายื่นก็คือใบเสร็จรับเงินปีที่แล้วนะคะอันหนึ่งแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็พวกแบบแปลนขนาดของป้าย ค่ะ แล้วก็หนังสือจดทะเบียนพาณิชย์ค่ะให้มาด้วยนะคะ ระยะเวลาในการยื่น ภาษีป้ายนะคะ ก็คือมกราถึงมีนาคมของทุกปีค่ะ
ครับเอ่อคือในช่วงปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนตุลาเนี่ยทางทางผู้รับจ้างจะทำ จะทำการส่งงานนะครับวันนี้ก็ได้เรียนได้เชิญทางหัวหน้าส่วนที่จะต้องเข้ามารับผิดชอบในส่วนต่างๆเช่นระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปาระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับเข้ามารับฟังเทคนิคต่างๆที่ทางผู้รับเหมา จะส่งงานให้เราในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็ เท่าที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมที่จะ รองรับในการเปิดสนามกีฬาในช่วงต้นปีนี้ครับตามนโยบายของท่านนายกนะครับได้ออกแบบสนามกีฬาตรงนี้ให้เป็นสนามมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดขนาดของสนามกีฬาหรือระบบแสงสว่างนะครับให้ให้มีการถ่ายทอดได้ตามมาตรฐานที่ระบบสากลที่กำหนดไว้ครับ
การยื่นขออนุญาตปลูกสร้างอาคารในเขตเทศบาล เอกสารที่ต้องใช้ก็คือหนึ่งแบบ สองสำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านของคนที่จะเป็นเจ้าของอาคารนะคะสามสำเนาโฉนดถ่ายเท่าฉบับจริงทุกหน้าห้ามย่อห้ามขยาย สำหรับแบบทางเทศบาลเรามีแบบให้บริการมีทั้งชั้นเดียวสองชั้น อาคารพาณิชย์ ซึ่งท่านสามารถเลือกใช้บริการของทางเทศบาลได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการ ในในการใช้แบบยื่นขออนุญาตแต่ค่าใช้จ่ายจะมีเฉพาะที่ท่านจะต้องถ่ายเอกสารประกอบการยื่นขออนุญาตเท่านั้น แล้วก็อีกค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ก็คือค่าใช้จ่ายในการตรวจแบบ ค่าธรรมเนียม ซึ่งจะถ้าเป็นอาคารชั้นเดียวจะอยู่ที่ ตารางเมตรละห้าสิบสตางค์สำหรับบ้านพักอาศัยนะคะ ถ้าเป็นชั้นเดียวกับสองชั้นเป็นตารางเมตรละห้าสิบสตางค์แต่ว่าถ้าเป็นอาคารสามชั้นขึ้นไปจะตารางเมตรละที่สองบาท
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะใด ๆ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลนครอุดรธานี ดับเบิลยู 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 ดอท อุดรซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก แปด ห้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณร้าน East Bistro and Bar ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำค่ะ และคุณผู้ชมพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับปีใหม่นี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ทุกคนก็คงจะจับจ้องในเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็การค้าการขายรวมทั้งความสำเร็จของแต่ละคนนะครับในนามของเทศบาลนครอุดรธานีครับขอ ร่วมอวยพรนะครับกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนได้มีความสุขสดชื่นสมหวังนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับแล้วก็สิ่งไหนที่คิดชอบทำชอบนะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับเทศบาลนครอุดรธานีเราจะร่วมกันในการสนับสนุนทุกๆกิจกรรมให้กับทุกๆคนขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ